สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และชาว YouTube นะครับ ตอนนี้ก็จะพาเดินดูยันม่า ห้าสิบเอ็ด แรงรุ่น Limited ครับ ของเรามีให้เลือกเยอะเลยนะครับ Limited สวยๆครับ ชั่วโมงน้อยๆครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ ก็ไล่ราคาไล่สภาพ กันไปจนถึง สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ ลูกค้าก็มาเลือกดูชอบคันไหนต่อรองได้ครับ ก็สวยๆอย่างนี้เลย ครับ อ่า ผ่อนได้ครับ <laughs> ลืมบอกไปว่าผ่อนได้ด้วย ลูกค้าที่มีเงินไม่มาก สนใจจะผ่อนกับสินค้ากับเราก็มาผ่อนได้ ของเราเปิดให้ทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง แรงครับ เจ็ดสิบสอง แรงก็เปิดทั้งสดทั้งผ่อนเหมือนกัน ครับ เครื่องมืออุปกรณ์ต่อพ่วงและรถแทรกเตอร์เราก็มีเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรถแทรกเตอร์แล้วจะพาเดินดูเครื่องมือต่อพ่วงนะครับ ก็จาก ห้าสิบเอ็ด แรงก็จะเป็นตัว สี่สิบเก้า แรงครับ โอ้โห มองหน้าหน้าด้านหลังก็สวยกันเหมือนอ่าหมดเหมือนทุกคันเลยครับ อ่า สวยกันเหมือน สวยกันหมดเหมือนกันหมดทุกคัน พูดได้แล้วครับ สวยเหมือนกันหมดทุกคันครับ อ่า สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ตัวนี้ สี่สิบเก้า ครับ สี่สิบเก้า ก็ประมาณนี้ครับ สวยเหมือนกันหมดทุกคันเหมือนกันครับ สวยๆอย่างนี้เลย ครับ ของเราเป็นศูนย์รวมแทรกเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยครับ เรามีแทรกเตอร์คูโบต้า ยันมาจอนเดีย ให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์บริการอยู่ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยครับ ก็แทรกเตอร์ก็จะสวยๆอย่างนี้เลยครับ มียันมาสวยๆ มีคูโบต้าสวยๆประมาณนี้เลย ครับ สนใจก็สอบถามเข้ามา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม เดี๋ยวพาเดินดูเครื่องมืออุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยนะครับ บางคนก็อยากรู้ว่าเออเครื่องมือต่อพ่วง ไม่สนใจรถแทรกเตอร์ สนใจเครื่องมือต่อพ่วงมีขายไหม บอกเลยว่ามีครับ มี ลูกค้าไม่ต้องไปหาไกลครับ ไม่หามาหาที่นี่ได้เลยครับ ซื้อรถแทรกเตอร์ ซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงที่นี่ได้เลย มีให้เลือกครบนะครับ ก็ นี่เลยครับจอห์นเดีย คูโบต้า แต่คูโบต้าที่จริงเราก็มีเยอะนะครับ แต่จะจอดอีกโซนนึง วันนี้ก็จะขอ อ่าพาโชว์พาชม ยันมาไปก่อน ครับ แล้วก็เดินดูเครื่องมือต่อพ่วงครับ อันนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ สามแสน บาทครับ เป็นรุ่น สามสิบหก เอส พี อะครับ <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้คีบอ้อยครับ มีทั้งหมด หก ตัวครับ เริ่มต้นที่ หกหมื่น บาทนะครับ ติดตั้งให้ฟรีอะครับ ลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวเราติดตั้งให้ฟรี ไม่ได้มีค่าติดตั้ง ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าเอารถมาเราติดตั้งให้เลย หกหมื่นห้าพัน บาทครับ สนใจก็โทรสอบถามเข้ามา อุปกรณ์ต่อพ่วงครับ ตัวนี้เป็นผานบุกผานพวน ซี เอ็ม ที อะครับ ราคาเขาก็จะไล่ๆกันไปนะครับ บางตัวก็ สองหมื่นห้าพัน บางตัวก็ สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น ครับ แล้วแต่สภาพเขานะครับ ประมาณนี้เลย ครับผานบุกเบิก ซี เอ็ม ที ผานบุกเบิกยี่ห้อยันมาอะไรพวกนี้มีหมดอะครับผานบุกสาม ครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีประมาณนี้ครับ ขายทุกตัวนะครับ ขายทุกตัว ผานบุกเบิกครับ อันนี้เป็นของ เค เค ครับ ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ลูกค้าก็สอบถามเข้ามาครับ เดี๋ยวมีส่วนลดค่าน้ำมันให้ทุกตัวนะครับ บุกเบิก เค เค อย่างนี้เลย ครับ กองรอลูกค้าเยอะอย่างนี้เลยนะครับ ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงตาช้างนะครับ ตาช้างก็จะมีผานบุกสี่ของรุ่น เอ็ม ผานบุกเบิกสำหรับรุ่น L ผานพวนครับ นี่ครับบุกเบิกก็เนี้ยสองหมื่นห้าพันครับ ก็ไล่ๆกันไปครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามา ก็ มีให้เลือกครับ ลูกค้าอยู่ไม่ไกลก็สอบถามเข้ามา วันนี้ก็ขอจบงานรีวิวไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าประจำขอบคุณลูกค้าทาง YouTube ขอบคุณลูกค้าที่ติดตาม เพจมือสองดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ขอบคุณมากครับ